สวัสดีครับ ครั้งที่แล้วผมได้อธิบายถึงกรณีเสียชีวิตที่เกิดจากอุบัติเหตุทั่วไป หรือการถูกฆาตกรรมไปแล้วนะครับ ในครั้งนี้ผมจะมาอธิบายถึงการใช้สิทธิ์หากเสียชีวิตเนื่องจากการเจ็บป่วยนะครับ ในกรณีที่เสียชีวิตเนื่องจากเจ็บป่วยนะครับ จะได้เงินค่าคุ้มครองเป็นค่าปลงศพจำนวน 10,000 บาท ซึ่งเอกสารที่จะต้องเตรียมมีดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ใบรับเงินค่าสินไหมทดแทน ข้อที่ 2 นะครับ แบบเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน 3. สำเนาหนังสือรับรองการตายจากโรงพยาบาล 4. สำเนาใบมรณบัตร 5. สำเนาบัตรประชาชนของผู้เสียชีวิตนะครับ 6. สำเนาทะเบียนบ้านของผู้เสียชีวิตที่มีตราประทับตาย 7 นะครับ สำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน ข้อที่ 8 นะครับ สำเนาใบมรณบัตร กรณีผู้รับผลประโยชน์เสียชีวิต 9 นะครับ สำเนาทะเบียนสมรส หรือใบหย่า กรณีผู้รับผลประโยชน์เป็นสามีหรือภรรยา ข้อที่ 10 นะครับ สำเนารับรองจากสถานศึกษา ข้อที่ 11 นะครับ สำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้รับผลประโยชน์ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะวิทยาการจัดการ